ลิซ่าเปิดตัว Rapunzel Live Performance ใน character กิกกี้ที่ทรงพลังและสะกดทุกสายตา กับความหมายของเพลงสุดจึ้ง เรียกว่าทำเอาแฟนๆ ได้หวีดกันรัวๆอีกแล้วค่ะ เมื่อน้องลิซ่าปล่อย Live Performance Video ออกมาให้แฟนๆ ได้ว้าวกันอีกครั้ง ซึ่งนับว่าเป็นเพลงลำดับที่ 7 ในอัลบั้มเปิดตัวของน้องลิซ่าที่มีชื่อว่า Alter Ego โดยมีแมแกน ทีสตอเลียนแรปเปอร์และนักร้องชาวอเมริกัน มาร่วม featuring ด้วย งานนี้ได้เห็นลุคสุดจึ้งของน้องลิซ่า พร้อมผมยาวสีบลอนด์กับชุดสุดแซ่บสีชมพูทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์พร้อมกดหัวใจกันแบบรัวๆ ให้กับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เรียกว่าน้องลิซ่าไม่เคยหยุดนิ่ง และเสิร์ฟผลงานปังๆ ให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง และสำหรับเพลง Rapunzel ของน้องลิซ่าพูดถึงผู้หญิงสามารถใช้ชีวิตหรูหราได้ โดยความสามารถของตนเอง ทุกคนมีพลังมีอิสระ โดยเน้นย้ำให้ทุกคนดูแลตัวเอง เพื่อสร้างความสมดุลในชีวิตที่แสนวุ่นวายค่ะ เรียกว่าน้องลิซ่าได้สะท้อนตัวตนของเจ้าหญิง Rapunzel ในยุคใหม่ ที่มีความมั่นใจและมีความเป็นตัวของตัวเอง และสามารถที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากใครค่ะ และถ้าพูดถึงความเลิศของ Live Performance Rapunzel ในครั้งนี้จะเห็นได้ว่าเจ้าหญิง Rapunzel ในยุคของน้องลิซ่าอยู่บนกองเงิน ที่สูงตระหง่านดังกับหอคอย เรียกว่าฉีกทุกกฎของเจ้าหญิง Rapunzel ที่เคยมีก่อนหน้านี้ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆทั่วโลกถูกใจกันเป็นอย่างมาก กับการ create และความคิดที่สร้างสรรค์ และนำเสนอในมุมมองที่แตกต่าง ซึ่งก็สะท้อนตัวตนของน้องลิซ่าได้เป็นอย่างดี ผ่านตัวละคร character กิกกี้ให้เห็นถึงภาพลักษณ์ของเจ้าหญิงยุคใหม่ ผู้ลุกขึ้นมานิยามชะตากรรมของตัวเองค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่าลุคนี้ของน้องลิซ่าก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกโซเชียล โดยเฉพาะหุ่นที่สมส่วนของน้องลิซ่าที่แฟนๆต่างยกให้หุ่นของน้องลิซ่าเป็นหุ่นที่ perfect มากๆ ถึงแม้ว่าน้องลิซ่าจะมีความสูง 168 เซนติเมตร แต่ด้วยแขนขาและหุ่นที่ยาวสมส่วนทำให้น้องลิซ่ามีหุ่นเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ และไม่ว่าน้องลิซ่าจะสวมใส่ชุดอะไรก็ตามค่ะ ทุกลุคของเธอนั้นช่างดูมีเสน่ห์ และก็สวยสมมง สมกับการเป็นเจ้าแม่ไอคอนแฟชั่นจริงๆค่ะ และแฟนๆทุกคนก็อย่าลืมไป stream เพลงนี้ให้กับน้องลิซ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าได้มีผลงานดีๆ ออกมาให้เราได้ชื่นชมกันต่อไปค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ